สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเริ่มเล่นเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขด้วยกันนะคะ นี่เลย เริ่มแรก มาสเตอร์เหวิน ส้มอะไรขนาดนี้ นี่เธอจะมาซื้อร้านนี้เลยเหรอ แล้วก็กด skip ข้ามไปเรื่อยๆเนาะ นี่ แล้วก็ทำตามลูกศรเลยกดที่คำว่าร้าน นี่ กดตามลูกศรเลยนะคะ นอกร้าน ห้องโถง ก็ฟังพี่แกพูดไปเนาะ พี่แกก็บ่นของแกไป แล้วก็กด skip ข้าม กดที่คำว่าร้าน กดต่อ อันนี้คือ <laughs> บรรยากาศห้องครัวเราเนาะ แล้วก็กด skip ข้ามตรงสีฟ้า กดคำว่าร้าน แล้วก็ปลดล็อกไปเลยจ้ะ สองร้อย กลับมาเป็นสภาพที่คุ้นเคยสักทีนะ เห็นแล้วก็อดนึกถึงวันวานไม่ได้เลย ของอร่อยเพียบ กด skip ข้าม แท้แดนเราได้มาห้าเมนู หม้อไฟผ้าคีริ้ววัวไส้เป็ดหลอดเลือดหมูมันฝรั่ง ก็กด skip ข้ามได้นะ โอเค ตั้งชื่อร้าน อ่า วันนี้ตั้งชื่อร้านชื่อว่าร้าน ชา ชาบู ชาบูได้ไหม โอเค แล้วก็กด skip ข้าง ดีมาก ชื่อนี้เป็นชื่อที่ดีจริงๆ ลูกค้าใกล้จะมาแล้ว ไปต้อนรับลูกค้าที่ห้องโถงกันเถอะ แล้วก็กดตามพี่แกเนาะ พี่แกก็จะสอนเรา อันนี้คือวิธีเล่นนะคะ ที่สมุดนี้ที่เขาวงอยู่ ก็สั่งอาหารเสิร์ฟ เสิร์ฟเสร็จแล้วก็เช็คบิลแล้วก็เก็บกวาดภารกิจ อันนี้คือการผสมน้ำยาเนาะ อันนี้ก็จะมีเกมให้เล่น อันนี้คือ อ่า วัตถุดิบอาหารที่จะผสมเป็นเมนูอาหารของร้านเรา อันนี้คือซุป ซุปหม้อไฟพิเศษนะทุกคน มันจะแยกกันนะ ระหว่างเมนูอาหารกับซุป เหมือนเราไปกินชาบูอ่ะ มันจะมี เออ เอาซุปหม่าล่า เอาซุปอะไรอย่างเงี้ย โอเค อันนี้คือภารกิจที่เราจะต้องทำนะ ตอนนี้เราเก็บกวาดหน้าร้านรับเงิน สังเกตนะหน้ากระดานที่มันมีแบบเช็คถูกแสดงว่าเราทำสำเร็จภารกิจนะ แล้วก็คลิกไปอีก ดับเบิลไปอีกรอบ นี่ รับเงินไปเลยจ้ะ แสดงว่ามีอีก รับอีก ต่อไปเราจะกด ให้ลูกค้าเลือกเมนู เลือกเมนูนะ นี่ ให้ลูกค้าสั่งอาหาร เราก็รับรางวัล สังเกตที่กระดิ่งนะ มันจะดังติ้งติ้งเห็นไหมเอ่ย แล้วก็กดที่กระดิ่ง ตอนนี้เรายังไม่มีลูกน้องนะ เราจะเสิร์ฟเอง กดรับภารกิจด้วย ถ้ามันหน้ากระดานมันขึ้นติ๊กถูกเนาะ เราก็กดเสิร์ฟ นี่ลูกค้าก็กิน ตอนนี้เราก็ระหว่างรอเราก็รับ รับไปก่อน ระหว่างรอลูกค้า ภารกิจต่อไปของเราคือเช็คบิลให้ลูกค้า นี่เราก็เช็คบิลเลย แท่นเรียบร้อย นี่เห็นไหม เราก็สำเร็จแล้ว ภารกิจต่อไป ปลดล็อกเครื่องคิดเลข เดี๋ยวก่อนนะ เราขอเก็บกวาดก่อน กดเก็บกวาดปุ๊บ ลูกค้าก็จะได้เข้ามาเพิ่มเนาะ โอเค นี่ลูกค้าเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเราไปปลดล็อกเครื่องคิดเลขก่อน ไป ปลดล็อก ปลดล็อกเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเรามาถามลูกค้าว่าจะรับอะไรดี กดที่ปากกา เขาก็สั่งอาหารเนาะ ในครัวก็จะทำเรื่อยๆ รอกระดิ่งเรียกเราก็ไปเสิร์ฟ ตอนนี้เราไปรับเงินที่ภารกิจที่เราทำก่อน เรียบร้อย นี่กระดิ่ง กดที่กระดิ่งปุ๊บ เราก็เสิร์ฟให้ลูกค้าไปเลยจ้า คุณลุงก็จะกินไปนะคะทุกคน ภารกิจต่อไปคือปลดล็อกเครื่องปรุงนะ กดคำว่าไป โต๊ะเครื่องปรุง นี่ ก็เหมือนกับเวลาเราไปกินชาบูเนาะ เราก็จะแบบใส่พริกบ้าง อยากได้รสชาติจัดขึ้น ใส่มะนาว ใส่น้ำปลา โอเค เช็คบิล เช็คบิลเก็บโต๊ะนะ สังเกตว่าถ้าเราเช็คบิลเก็บโต๊ะ น้องแมว เช็คบิลเก็บโต๊ะสองครั้ง เราก็จะได้เมนูอาหารฟรีจากน้องแมว กดรับได้ กดรับ โอเค สังเกตนะน้องแมว ถ้าน้องแมวเป็นสีทองปุ๊บ แสดงว่าเราจะได้เมนูฟรีจากน้องแมว เมนูฟรีนี้อยู่ที่ไหน ไปตก ไปกดคำว่าคิดค้นนะ คิดค้น แล้วก็เลือกคำว่าวัตถุดิบ แล้วก็กดคำว่าคิดค้นอีกครั้งหนึ่ง แท้แดน ได้ซอสกุ้ยช่าย กดยืนยัน แล้วเราก็กดกลับนะ แล้วก็ไปที่หน้าร้าน รับออเดอร์ ระหว่างรอรับออเดอร์ นี่เขาก็จะทำอาหาร ระหว่างรอเนาะ เราก็มาทำภารกิจต่อ ปลดล็อกเครื่องปรุง รับเงิน ภารกิจต่อไปคือปลดล็อกม้านั่ง แล้วก็กดคำว่าไปแล้วก็ปลดล็อก นี่ เราก็ทำ ช่วงแรกๆเราก็ทำตาม ตามภารกิจไปก่อนเนาะ นี่ ต้อนรับลูกค้าสองโต๊ะ รับเงิน รับรางวัลน้องเหมียวต้อนรับ สี่ร้อยบาท โอ้โห รับคิด คิด คิดค้นเมนูใหม่ รับเงิน ก็คือเมนูที่มาจากน้องแมวนะ ภารกิจต่อไปปลดล็อกเก้าอี้สอง คือโต๊ะเก้าอี้ในร้าน กดคำว่าไป ปลดล็อก เห็นไหม แล้วก็ทำภารกิจตามภารกิจไปเรื่อยๆ ปลดล็อกพื้นกระเบื้อง โอเคทุกคน เราไปเสิร์ฟก่อนนะ เห็นไหม แล้วก็มากดรับออเดอร์ ปลดล็อกเคาน์เตอร์บาร์โค้งทั่วไป นี่ เคาน์เตอร์บาร์โค้งทั่วไปอันที่หนึ่งเลย นี่ เรียบร้อย ทำสำเร็จภารกิจปุ๊บ มากดรับเงิน เสียงกระดิ่งเรียกไป เสิร์ฟ เพราะว่าไม่มีลูกน้อง ไป กดเช็คบิล กวาดโต๊ะ โอเค ระหว่างรอลูกค้ากินเนาะ เราก็จะทำภารกิจไปพลางๆ ปลดล็อกโต๊ะเก้าอี้หนึ่ง เห็นไหม แล้วก็รับออเดอร์ รับ รับเงิน รับออเดอร์ เช็คบิล เก็บโต๊ะ เอ๊ เห็นไหม น้องแมวเรียก แมว ปุ๊บ ไป กดที่น้องแมว รับ การลืมเนาะ เราก็จะมากดที่คิดค้น แล้วก็เลือกคำว่าวัตถุดิบ แล้วก็คิดค้น แค่แดน เรียบร้อย กดกลับ กดรับออเดอร์ กดที่กระดิ่งนะ เราจะมาเสิร์ฟอาหารก่อน เล่นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่กดที่มุมสีเขียวๆเนี่ยข้างบน อยู่ในระดับเหล็กหนึ่ง สิ่งอำนวยความสะดวกก็ขาดอีกสิบ คะแนนบริการยังไม่มี แต่เมนูอาหารเกินละ เลเวลต่อไปคือเหล็กสองนะ ใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนกดที่ตรงมุมบนซ้าย ตรงสีเขียวๆ เช็คบิล โอเค เรียบร้อย ติ้งติ้ง ไป นี่ จาน เราไม่มีพนักงานล้างจาน แรกๆเนาะ เราก็กดล้างจานเอง แทแดน นี่ลูกค้าเขาเข้ามาเรื่อยๆ ติ้ง กดปุ๊บ โอเคทุกคนต่อไปภารกิจต่อไปปลดล็อกม้านั่งสีขาว ไป แล้วก็ทำตามเขานะ รับเงิน รับเงิน รับสมัครพนักงานใดก็ได้ หากคะแนนบริการถึง ยี่สิบสี่ คะแนน ไป เอาน้องหวังก่อน มีเงิน สี่ร้อย บาท เดี๋ยวน้องหวังมาทำงานแล้ว นี่ น้องแมวร้องปุ๊บ ทำยังไงทุกคน กดที่น้องแมว รับ กดเข้ามารับ โอเค แล้วก็รับเงิน นี่ น้องหวังเสิร์ฟให้เราด้วยได้นะ น้องหวังสามารถเสิร์ฟ น้องหวังสามารถเช็คบิลได้ด้วย แต่ว่าคนเก็บเงินนี่น่าจะเป็นเรา เดี๋ยวรอดูว่าน้องหวัง ติ๊งติ๊ง น้องหวังจะเก็บกวาดนะ ช่วงนี้เราก็ช่วยเสิร์ฟกับน้องหวังไปก่อน โอเคทุกคนไปทำภารกิจต่อไป น้องหวังเสิร์ฟให้เราแทน อัปเกรดร้านอาหารให้ถึง แปดสิบ ค่ะ คะแนนให้ถึง แปดสิบ แล้วก็อัปเดตเมนูเรา เฮ้ย อัปเดตอันนี้ก่อน มันถูกกว่า อัปเดตเมนูหม้อไฟก็ได้ แพง ถึงยัง โอเค รับ ต้อนรับลูกค้าได้เงิน ไป คือตอนนี้คือรับรัวๆ อัปเดตอาหารถึง ห้า ครั้ง เมื่อกี้เราอัปเดตไปแล้วสองใช่ไหม อัปเดตต่อ แทน แทน อีกหนึ่ง อัปเดตน้ำจิ้มด้วย ถูกป่ะ โอเค เห็นไหม สำเร็จภารกิจละ ภารกิจต่อไปปลด ปลดล็อกร่มแดด มันจะอยู่หน้าร้านนะ สังเกตว่าเรายังไม่มีร่มเนาะ ปึ๊บ ซื้อเลย แปดร้อย ก็จะมีร่มให้ลูกค้า ปลดล็อกตู้แช่ไวน์ ตู้แช่ไวน์จะอยู่ในบ้าน ไป หนึ่งพัน เงินไม่พอ โอเคทุกคนวันนี้จะมาสอนรับ อ่า รับเพชร กดที่คำว่า กดที่โทรโข่งนะ กดที่โทรโข่ง แล้วก็เขียนคำว่า hot pot เดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะเป็น H ใหญ่หรือเปล่า ไม่ใช่ เป็น H เล็ก H H เล็ก ฮะ ไม่ได้เหรอ หรือว่าต้องรับคำว่าฟู้ดก่อน โอเค รับสำเร็จแล้ว ไปที่คลัง นี่ได้เพชรห้าสิบเม็ด พิมพ์คำว่าฟู้ดจะได้เพชรห้าสิบเม็ดนะ นี่น้องแมวเรียกอีกแล้ว กดรับไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มทีเดียว โอเค ภารกิจของเราคือปลดล็อกตู้แช่ไวน์ หนึ่งพันบาท เราไม่มีเงินหนึ่งพันเนาะ นี่เราก็แลกสิบเพชรเป็นเงินหกพัน ไป โอเค รับเงิน ปลดล็อกตู้เครื่องดื่ม ตู้เครื่องดื่มราคาพันสอง เรามีเงินอยู่ โอเค รับเงิน ปลดล็อกโต๊ะเก้าอี้พันหก เรามีเงินอยู่ จัดไป กดรับ รับ แตะที่ต้น แตะที่ต้นไม้ห้าลดได้หนึ่งครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ เห็นไหม แตะที่ต้นไม้ แตะแค่แตะต้นไม้เฉยๆนะ ก็ได้แล้วภารกิจ เดี๋ยวก่อนไปช่วยเสิร์ฟก่อน น้องหวัง อ๋อ ลืมล้างจานทุกคน ลืมล้างจานเลยไม่มีคนทำอาหารให้ ทั้งๆที่น้องหวังรับออเดอร์แล้ว ระหว่างนี้ก็เขาก็จะทำอาหารรัวๆ เดี๋ยวเราช่วยน้องหวังเสิร์ฟแป๊บหนึ่งนะ โอเค หนึ่ง สอง สาม ช่วยแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจต่อ เล่นเพลินๆไป <laughs> ต่อไป ภารกิจปลดล็อกเคาน์เตอร์เตา พันหกมีเงินอยู่ จัดไป รับเงินตามระบบ รับเงินตามระบบ จ้างพนักงานแคชเชียร์คุณเฉียน ไป พนักงานแคชเชียร์ตอนนี้เรายังไม่มีนะ เดี๋ยวก่อนคิดเงินแป๊บนึง โอเค ทุกคนเห็นน้องไหม กด double ที่น้อง เห็นไหม ถ้าน้อง ถ้าน้องเนี่ย พนักงานของเราอะเห็นไหม เฮ้ย ทุกคนปลามันออกมาเรื่อยๆ กด double อะกด double ที่ตัวที่พุงเขาอะ คือเขาจะแจก คือถ้ามีก้อนเมฆที่บนหัวน้องพนักงานคนนี้ หรือว่าพนักงานคนไหนก็ตาม หรือว่าลูกค้าก็ตามที่แบบมีก้อนเมฆเราเป็นรูปปลาอยู่บนหัว เรากด double ที่ตัวเขาบางครั้งเขาก็แจกบางครั้งเขาก็ไม่แจกเนาะ แต่ว่าส่วนตัวน้องคนเนี้ยมีแต่ปลา โอเค เราไปกดที่น้องแมวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยไปสุ่มทีเดียว ต่อไปก็คือ เสิร์ฟก่อน ต่อไปก็คือเขาบอกว่าภารกิจให้จ้างพนักงานคุณเฉียนใช่ไหม กดที่คำว่าพนักงาน แล้วก็พนักงานแคชเชียร์ แล้วก็กดที่คำว่าคุณเฉียน เขาก็ช่วยคิดเงินให้เราเนาะ แต่ว่าเงินเราไม่พอต้องจ้างคุณเฉียนหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นก่อนนะทุกคน เราไม่มีเงิน แต่เรามีเพชร เอาเพชรไปแลกเป็นเงิน รวยนะ มีเพชรเยอะ นี่ คุณเฉียนก็จะมาช่วย นี่ เราก็รับเงินตามระบบ จ้างผู้เตรียมอาหารพี่หลี นี่ อ๋อ พี่หลี เอาพี่หลีเหรอ เอาพี่หลีก็ได้ไป เฮ้ย ยังอะหมดเหรอ ใช่ พี่หลี ราคาเท่าไหร่ หกพัน เราไม่มีเงิน ใช้เพชรแก้ปัญหา นี่ทุกคน รับเงินรัวๆจ้ะ ต่อไปต้อนรับลูกค้า ยี่สิบโต๊ะ คือระหว่างนี้เราจะต้องรับ รับลูกค้า ยี่สิบโต๊ะนะ ตอนนี้กี่โต๊ะแล้วอะ สิบห้า เหลืออีกห้าโต๊ะ แล้วก็เช็คบิล ระหว่างนี้ก็ระหว่างรอเราก็ช่วย อ่ะ ล้างจาน ช่วยล้างจานนะคะ เพราะว่าเราคือ ซี อี โอ นะทุกคน ใครมีอะไรก็ระหว่างนี้ก็แบบพี่ พี่เล่นเกมไวไปก็สอบถามพี่ได้นะ คอมเมนต์ได้ พี่ก็จะได้มาแบบทำวิดีโอตอบ คือค่อยๆ อันนี้คือพยายามเล่นช้าละ นี่ สิบหกโต๊ะแล้วทุกคน รับได้ โอเค เราจะมาสุ่มเมนูเพิ่มแล้วกัน ระหว่างนี้เรามีพนักงานแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องทำงาน แล้วก็มีหน้าที่แบบ เออ ช่วยคิดเงินนั่นนู่นนี่นิดๆหน่อยๆ ว่างๆก็มาแบบช่วยพนักงานเนาะ นี่ทุกคน หัวปลาขึ้นอีกแล้ว กด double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  เห็นไหม ปลามันก็จะ เนี่ย กด double ที่พุงเขา เห็นไหม ทุกคน ปลามันก็ออก เรื่อยๆ กด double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  พนักงานแต่ละคนจะให้ของกำนัลแตกต่างกันนะ อย่างเช่นคุณเฉียนนี่ก็จะให้ จะให้กุญแจเป็นรูปกุญแจ โอเค เราจะมาสุ่มเมนู สุ่มเมนู กดคำว่าคิดค้น แล้วก็เลือกคำว่าวัตถุดิบ อุ๊ย ทุกคนได้สี่เมนู หนึ่ง สอง สาม ลุ้น แทน ลุ้น แทแดน อุ๊ย ยำกระต่าย แทแดน กระเทียมบด แทแดนเบอร์เกอร์จีน โอเค กลับไปที่หน้าร้าน นี่เห็นไหม เราก็มีพนักงานตอนนี้สิบแปดโต๊ะละ ระหว่างนี้เราก็ ไปดูนั่นนู่นนี่อะไรช่วยได้ เฮ้ย คนนี้ คนนี้กด double ได้อะไร ได้ไหม ไม่ได้ โอเค ที่กด double ที่น้องเมื่อกี้ ที่อ่าพนักงานชื่ออะไรอะเมื่อกี้ น้องหวัง น้องหวังอยู่ เรา เราได้ปลาจากน้องหวัง แล้วปลาจะอยู่ที่ไหน กดคำว่าคลังนะ นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้ สายไฟเนี่ย สายฟ้า โอเค เราก็จะเอาปลามาผสมกัน เอาปลามาผสมกัน ปลามาผสมกัน ปลามาผสมกัน โอเค แล้วก็กดที่ปลา หนึ่ง เราจะเสียหนึ่งสายฟ้า หนึ่ง เราก็จะเสียหนึ่งสายฟ้า หนึ่ง เราก็จะเสียหนึ่งสายฟ้า แล้วแต่เขาเราจะได้เป็นรางวัลเป็นอะไรนะ นี่ โอเค เดี๋ยวจะมาสอนผสมรสชาติแต่ละรสชาติ เพื่อที่เราจะได้เบสน้ำซุปนะ นี่ เปรี้ยว เปรี้ยวกับเปรี้ยว เปรี้ยวกับเปรี้ยว เปรี้ยวกับเปรี้ยวก็เป็นเลมอน เลมอนผสมเลมอนก็เป็นรสเปรี้ยวระดับสาม ต้องเป็นรสเปรี้ยวระดับห้าเราถึงจะได้นะ ระหว่างนี้เราก็ทำซ้ำ ตึ๊บ โอเค สาม สามกับสามก็เป็นระดับสี่ เป็นมะขาม เราใช้เพชรเร่งแล้วกัน จะเป็นการสอนทุกคน นี่เห็นไหม นี่ อันนี้ก็คือระดับห้า เราก็ต้องผสมให้ได้ระระดับห้าอีกหนึ่งก็จะได้เป็นเบสน้ำซุปนะ กดกลับก่อน โอเค กดที่น้องแมวรับ โอเคทุกคน ตอนนี้เราสำเร็จภารกิจไปละ กดรับ นี่ปลดล็อกลูกค้ายี่สิบโต๊ะ ปลดล็อกอาคารใหม่ด้วยสิ่งสามร้อยคะแนน คนนี้มาทำไม ขอซื้อเชอร์รี่สองอัน ไม่มี <laughs> ไว้วันหน้าค่อยมาใหม่นะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าให้อัปเดตอาคารใช่ไหม นี่เลย กดที่ตรง โล่เขียว แล้วก็จะอัปเดตร้านเราเนาะ อัปเดตร้านทำยังไงกดคำว่าร้าน ห้องโถง เอ่อ อัปเดตอะไรดีนะ อัปเดตอะไรนะ เคาน์เตอร์บาร์ เครื่องคิดเลข ถูกดิ โต๊ะเครื่องปรุงแบบไม้ เงินหมด สำเร็จภารกิจแล้ว ถ้ามันมีจุดๆๆแบบนี้เราก็กดดูนะว่าเขาจะพูดอะไร แต่เรากดคูณไปก่อน คูณห้าไปก่อน ฟังให้เขาพูดให้จบ เดี๋ยวเขาอีกแป๊บเดี๋ยวเขาก็คิดเงิน ภารกิจต่อไปปลดล็อกของประดับ เราต้องขึ้นเหล็กสามก่อนเนาะ เราจะต้องขึ้นเหล็กสามก่อนเราถึงจะอัปเดตได้ โอเค สิ้นสุดคลิปแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาอัปเดตต่อ ทำยังไงให้ขึ้นเหล็กระดับสาม ตอนนี้เราอยู่ในระดับเหล็กสองแล้วนะ เห็นไหม เล่นแค่ยี่สิบสองนาทีแป๊บเดียวเอง เล่นเกมนี้ไหมยาใครสน ใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้นะ โอเค บ๊ายบาย